ราคาเปิดตัว iPhone สิบหก และ iPhone สิบหก Pro ถูกลงกว่าเดิมสูงสุด สี่พัน บาท เมื่อเทียบกับปีก่อน สรุปแล้ว iPhone สิบหก Pro และ iPhone สิบหก Pro Max มีทุกอย่างเหมือนกัน ยกเว้นขนาดหน้าจอและแบตเตอรี่ เจาะลึกปุ่ม Camera Control ของ iPhone สิบหก Series ทำอะไรได้บ้าง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ราคาเปิดตัว iPhone สิบหก และ iPhone สิบหก Pro ถูกลงกว่าเดิมสูงสุด สี่พัน บาท เมื่อเทียบกับปีก่อน หลังจาก iPhone สิบหก Series เปิดตัวอย่างเป็นทางการ Apple ก็ประกาศราคาในไทยทันที ซึ่งพบว่าราคาเปิดตัวของ iPhone รุ่นใหม่ในปีนี้ ราคาถูกกว่า iPhone สิบห้า Series ที่เปิดตัวในปีที่แล้วเกือบทุกรุ่น มีเพียง iPhone สิบหก Pro Max รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ที่ยังตรึงราคาเดิม ต่อไปนี้เป็นการเปรียบเทียบราคาเปิดตัวระหว่าง iPhone สิบหก Series กับ iPhone สิบห้า Series ซึ่งต้องย้ำว่าราคา iPhone สิบห้า Series ที่นำมาเปรียบเทียบเป็นราคาที่ Apple ประกาศไว้เมื่อช่วงเปิดตัวในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม ปัจจุบัน iPhone สิบห้า Pro และ iPhone สิบห้า Pro Max ถูกยกเลิกการจำหน่ายแล้วใน Apple Store ขณะที่ iPhone สิบห้า และ iPhone สิบห้า Plus ก็ถูกปรับราคาลงให้ถูกลงกว่าเดิม ราคาเปิดตัว iPhone สิบหก รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถูกลงกว่าเดิม สามพัน บาทเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ถูกลงกว่ารุ่นเดิม สามพัน บาทเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถูกลงกว่ารุ่นเดิม สี่พัน บาทเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ราคาเปิดตัว iPhone สิบห้า รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ราคาล่าสุด สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ราคาล่าสุด สามหมื่นเก้าร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาล่าสุด สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ราคาเปิดตัว iPhone สิบหก Plus รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ถูกลงกว่าเดิม สามพัน บาท เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ถูกลงกว่าเดิม สามพัน บาท เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ถูกลงกว่ารุ่นเดิม สี่พัน บาท เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ราคาเปิดตัว iPhone สิบห้า Plus รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ราคาล่าสุด สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคาล่าสุด สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา ห้าหมื่นเก้าร้อย บาท ราคาล่าสุด สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคาเปิดตัว iPhone สิบหก Pro รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถูกลงกว่าเดิม สองพัน บาท เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นสาม พันเก้าร้อย บาท ถูกลงกว่าเดิม สองพัน บาท เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถูกลงกว่าเดิม สามพัน บาท เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน รุ่น หนึ่ง เทราไบต์ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถูกลงกว่าเดิม สี่พัน บาท เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ราคา iPhone สิบห้า Pro รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท รุ่น หนึ่ง เทราไบต์ ราคา หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ราคาเปิดตัว iPhone สิบหก Pro Max รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ถูกกว่าเดิม หนึ่งพัน บาท เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน รุ่น หนึ่ง เทราไบต์ ราคา หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ถูกลงกว่าเดิม สองพัน บาท เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ราคาเปิดตัว iPhone สิบห้า Pro Max รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท รุ่น หนึ่ง เทราไบต์ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ทั้งนี้ iPhone สิบหก Series ทั้ง สี่ รุ่น จะพร้อมให้สั่งซื้อล่วงหน้าในไทย วันที่ สิบสาม กันยายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป ก่อนจะเริ่มจัดส่งและวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ สรุปแล้ว iPhone สิบหก Pro และ iPhone สิบหก Pro Max มีทุกอย่างเหมือนกัน ยกเว้นขนาดหน้าจอและแบตเตอรี่ ปีที่แล้ว iPhone สิบห้า Pro Max เหนือกว่า iPhone สิบห้า Pro ด้วยกล้อง telephoto แบบ Tetraprism แต่ในปีนี้ iPhone สิบหก Pro และ iPhone สิบหก Pro Max มีความเท่าเทียมกันอย่างมาก ก่อนได้รับการเปิดตัวทางการ iPhone สิบหก Pro Max ถูกลือว่าจะได้รับเซ็นเซอร์กล้องหลักใหม่ รวมถึงปรับปรุงกล้อง telephoto แต่ก็ยังไม่เกิดขึ้น นั่นทำให้รายละเอียดกล้องของ iPhone สิบหก Pro และ iPhone สิบหก Pro Max เหมือนกัน สรุปความแตกต่างระหว่าง iPhone สิบหก Pro และ iPhone สิบหก Pro Max iPhone สิบหก Pro มีความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ iPhone สิบหก Pro มีขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก คูณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า คูณ แปดจุดสองห้า มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากรัม iPhone สิบหก Pro Max มีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสาม คูณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก คูณ แปดจุดสองห้า มิลลิเมตร น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม จอแสดงผล iPhone สิบหก Pro มีความละเอียด สองพันหกร้อยยี่สิบสอง คูณ หนึ่งพันสองร้อยหก พิกเซล ขนาด หกจุดสาม นิ้ว จอแสดงผลของ iPhone สิบหก Pro Max มีความละเอียด สองพันแปดร้อยหกสิบแปด คูณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ พิกเซล ขนาด หกจุดเก้า นิ้ว iPhone สิบหก Pro ให้อายุการใช้งานนานสูงสุด ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงสำหรับเล่นวิดีโอ iPhone สิบหก Pro Max ให้อายุใช้งานนานสูงสุด สามสิบสาม ชั่วโมง ด้วยเหตุนี้การตัดสินใจเลือกซื้อ iPhone สิบหก Pro และ iPhone สิบหก Pro Max จึงง่ายขึ้นเยอะ ชอบจอใหญ่รับชมคอนเทนต์ได้เต็มตาเลือก iPhone สิบหก Pro Max เน้นพกพาง่ายคล่องตัวกว่าเลือก iPhone สิบหก Pro โดยทั้งคู่จะเปิดให้สั่งซื้อล่วงหน้าในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป ก่อนจะเริ่มจัดส่งและวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ราคา iPhone 16 Pro รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท รุ่น หนึ่ง เทราไบต์ ราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท iPhone 16 Pro Max รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท รุ่น หนึ่ง เทราไบต์ ราคา หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ที่มา Apple เจาะลึกปุ่ม Camera Control ของ iPhone 16 Series ทำอะไรได้บ้าง Apple เพิ่มปุ่มใหม่ Camera Control ตัวควบคุมกล้องให้กับ iPhone 16 iPhone 16 Plus iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max โดยวางอยู่ฝั่งเดียวกับปุ่ม Power ส่วนจะมีวิธีการทำงานอย่างไร และทำอะไรได้บ้าง เราหาคำตอบมาให้แล้ว ปุ่ม Camera Control ของ iPhone 16 Series ประกอบด้วยตัวสวิตช์ที่มีการขยับขึ้นลงของปุ่ม เพื่อให้ประสบการณ์แบบการคลิก เซ็นเซอร์แรงกดความแม่นยำสูงที่ทำให้สามารถกดเบาๆได้ และเซ็นเซอร์แบบ capacitive ที่ทำให้โต้ตอบด้วยการสัมผัสได้ จึงสามารถแตะหรือคลิกเพื่อเปิดกล้อง ถ่ายภาพ และเริ่มบันทึกวิดีโอได้อย่างรวดเร็ว เมื่ออยู่ในส่วนแสดงภาพตัวอย่างของกล้อง การเลื่อนนิ้วไปบน Camera Control จะช่วยผู้ใช้จัดเฟรมภาพ และปรับตัวเลือกในการควบคุมอื่นๆ อย่างการซูม ค่าแสง หรือมิติความชัดลึก เพื่อจัดองค์ประกอบภาพหรือวิดีโอให้ออกมาสวยงาม หลังจากการอัปเดตซอฟต์แวร์ในอนาคตภายในปีนี้ ปุ่ม Camera Control จะสามารถทำงานเป็นชัตเตอร์แบบ สอง จังหวะได้ เพื่อล็อกโฟกัสและค่าแสงที่ตัวแบบโดยอัตโนมัติ เมื่อกดเบาๆ ช่วยให้ผู้ใช้จัดเฟรมภาพใหม่ได้ โดยที่ตัวแบบไม่หลุดโฟกัส ปุ่ม Camera Control สามารถใช้งานได้ทั้งในโหมดแนวนอนและแนวตั้ง โดยรองรับคำสั่งดังต่อไปนี้ กดเพื่อเปิดแอปกล้อง กดอีกครั้งเพื่อถ่ายภาพได้ทันที กดเพื่อเริ่มบันทึกวิดีโอในโหมดวิดีโอ กดเบาๆเพื่อเปิดตัวควบคุมอย่างการซูม กดเบาๆสองครั้งเปิดเมนูดูตัวอย่างกล้อง เพื่อเลือกการควบคุมต่างๆ เช่น การรับแสงหรือระยะชัดลึก เลื่อนนิ้วบนปุ่มเพื่อสลับระหว่างตัวเลือกการปรับแต่งที่มีอยู่ และเปลี่ยนพารามิเตอร์ เช่น ซูม แสง หรือระยะชัดลึก เมื่อเลือกการควบคุม ทั้งนี้ปุ่ม Camera Control ไม่เพียงแต่ใช้งานได้ในแอปกล้องของ iOS เท่านั้น แต่นักพัฒนายังสามารถนำ Camera Control มาอยู่ในแอปของพวกเขาได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Snapchat หรือ Kino ซึ่งผู้ใช้ปรับ White Balance และตั้งจุดโฟกัสได้ รวมถึงการตั้งจุดโฟกัสที่มีความลึกหลาย ๆ ระยะในฉากนั้น ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ